เพราะนั้นชาตินี้ของเราทําความดีถ้าให้มันสะใจไปเลยไม่จะไปทําแบบชนิดครึ่งคึ่งกลางๆเพราะมันเกิดยากนักกว่าจะได้เป็นมนุษย์นี่ยถ้าตกตามไปถึงอบายภูมิทุกขติมิบาทนรกเราก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่สร้างบารมีใหม่กว่าจะได้กลับมามันจะนานจักเท่าไหร่เพราะนั้นเกิดมาแล้วก็อย่าถอยหลังนี่แหละทำความดีเข้าไป าทานศีลภาวนาทําไปเรื่อยอย่าได้มีเวลาเบื่อหน่ายเพราะอันนั้นจะเป็นเป็นอริยทรัพย์ที่จะขับเคลื่อนชีวิตเราไปถูกจุดหมายปลายทางแห่งความสําเร็จโลกียทรัพย์ที่เราหาได้การฝืดเครื่องมันก็จะค่อยคล้องตัวขึ้นเมื่อเรามีอริยทรัยพย์มากๆก,ก็สามารถทําให้ดึงดูดโลกียทรัพย์เหล่านี้มาหาเราได้อย่างไม่มีทางที่เราจะ,ะคิดเป็นอื่น